ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆนะคะ คุณแม่ทำคลิปสายวันนี้ค่ะ คุณแม่ไปงานค่ะ คุณแม่ไปงานแต่งนะคะกำลังกลับมาค่ะ ชุดเดทชุดแสกชุดยาวค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ เป็นผ้ายกขีดนะคะ ผ้าลายยกขีดในตัวนะคะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ ของดีสีไม่ตกค่ะ ไม่แข็งไม่หยาบไม่กระด้างค่ะ นิ่มค่ะ นิ่มพลิ้วใส่สบายนะคะ ชุดยาวค่ะ ใส่ออกงานบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นราคาที่ถูกมากค่ะ เป็นคุณแม่จัดโปรนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะถูกมากเลยค่ะ ชุดยาวค่ะ มีกระเป๋าข้างนะคะ ค่ะนี่ค่ะกระเป๋าค่ะ กระเป๋าใส่พกโทรศัพท์พกกระเป๋าเงินเดินทางไปไหนมาไหนได้ค่ะ ไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะไซส์สี่สิบสองค่ะ รอบอกสี่สิบสองนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ด้านหลังก็เป็นผ้าผืนเดียวเลยนะคะ ค่ะผ้าสองผืนแหละแต่ประกบกันคนละข้างค่ะ คุณแม่จะจัดมาสีเดียวกันค่ะ ประกบกัน ค่ะ เป็นผ้าสองผืนนะคะ ตัดออกมานี่ค่ะ ความยาวสี่สิบสองนะคะ ค่ะ ความยาวยาวมากนะคะ นี่ก็ไซส์สี่สิบสองค่ะ ค่ะไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ ห้าร้อยบาทค่ะ ไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะชุดยาวชุดเดทชุดแสกค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ใส่ออกบุญงานก็สวยนะคะ งานบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะ ค่ะเป็นชุดยาวชุดเดทชุดแสกค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ราคานี้ถูกมากค่ะ คุณแม่จัดโปรค่ะ ค่ะ คุณแม่จัดโปรพิเศษออกไปเลยนะคะ นี่ขอไซส์ ค่ะทรงนี้ก็ไซส์สามสิบแปดค่ะ ค่ะจัดโปรพิเศษออกไปเลยนะคะ โปรพิเศษค่ะ ค่ะโปรพิเศษนะคะ ค่ะจัดโปรพิเศษค่ะ ค่ะนี่ก็ไซส์สามสิบแปดนะคะ ค่ะรหัสสามสิบแปดค่ะ ไซส์สามสิบแปดนะคะ หน้าอกนะคะไซส์สามสิบแปดหน้าอกรอบหน้าอกสามสิบแปด สามแปด สามเก้าใส่ได้ค่ะ สามแปด สามเก้า สี่สิบใส่ได้นะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนี่ถูกมากเลยค่ะ ค่าช่างก็ แต่คุณแม่จัดโปรค่ะ คุณแม่ขาดทุนไปเลยนะคะ คุณแม่ขาดทุนแล้วค่ะ เพราะว่า คุณแม่จัดโปรค่ะ ค่ะโปรพิเศษนะคะ ค่ะเป็นราคาโปรพิเศษนะคะ ราคาอยู่ที่ ค่ะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะไซส์สามแปดนะคะ ค่ะไซส์นี้ไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะไซส์สี่สิบสองค่ะ สวยมางามมากค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ชุดยาวชุดเดทชุดแสกนะคะ ค่ะสวยค่ะ ผ้าสองผืนประกบใส่กันนะคะ ค่ะแต่คุณแม่จะเอาลายเหมือนกันค่ะ มาเป็นผ้าสองผืนยาวมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ไซส์สี่สิบสองค่ะ ชุดยาวชุดเดทชุดแสกค่ะ กระเป๋าข้างค่ะ นี่ค่ะกระเป๋าข้างค่ะ มีกระเป๋าข้างนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ไซส์สี่สิบหกนะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ ค่ะสำหรับคนตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่นะคะ ไซส์สี่สิบหกก็มีนะคะ สีนี้ค่ะสวยงามมากค่ะ เป็นสีพาสเทลค่ะ ค่ะสีแบบสีพาสเทลนะคะ ผ้าสามมิติค่ะเขาเรียกว่าผ้าสามมิตินะคะ ดูจะเป็นผ้าเหมือนผ้าสามสีนะคะสามมิติค่ะ ค่ะมาตัดชุดยาวชุดเดทชุดแสกสวยงามมากค่ะ เป็นผ้านิ่มนะคะ ผ้าไม่แข็งผ้าไม่หยาบกระด้างนะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ สวยงามมากค่ะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ ไซส์สี่สิบหกนะคะ ผืนนี้นะคะ โทรทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่น้องรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ นี่ก็ไซส์สี่สิบนะคะ ไซส์สี่สิบก็ใหญ่นะคะ สี่สิบ สี่สิบสองก็ใส่ได้นะคะ คุณแม่ใส่ลองดูแล้ว คุณแม่เคยใส่ไซส์สี่สิบสองแต่คุณแม่มาใส่ผ้าพวกสี่สิบใส่ได้ค่ะ เขาตัดเผื่อค่ะ เขาจะตัดเผื่อไว้นะคะ ค่ะ เป็นชุดยาวชุดเดทชุดแสกค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ ใส่ออกบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ เป็นชุดยาวชุดเดทชุดแสกค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ ค่ะ ใส่ชุดยาวชุดเดทชุดแสกนะคะ หรือออกบุญออกงานค่ะ งานเลี้ยงงานแต่งช่วงนี้เยอะมากค่ะ งานเลี้ยงงานแต่งนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ เป็นราคาห้าร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นชุดยาวชุดเดทชุดแสกนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ชุดยาวนะคะ ชุดเดทนะคะ ค่ะ ใส่ไปออกบุญออกงานก็สวยเก๋ค่ะ สวยโดดเด่นมากค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ไอค่ะ เป็นผ้ายกค่ะ ผ้ายกนะคะ ผ้ายกเขาเรียกว่าผ้าสามมิติ คุณแม่แม่พูดผิดนะคะ เป็นผ้าสามมิตินะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ เป็นผ้าสามมิติ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ นี่ก็ไซส์สี่สิบนะคะ ค่ะ รอบอกสี่สิบ คุณแม่ก็ใส่ได้นะคะ คุณแม่น้ำหนักหกสิบสอง แต่คุณแม่ใส่ไซส์นี้ได้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ อยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นชุดยาวชุดเดทชุดแสกค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ใส่ได้นะคะ ไซส์สี่สิบนี่ค่ะ เป็นจากเขาตัดเผื่อไว้ค่ะ ใส่ ค่ะใส่สบายมากค่ะ เวลาขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ ไม่ต้องไปถามหาเสื้อ ไม่ต้องไปถามหากางเกงค่ะ ชุดเดียวสวมลงไปเลยค่ะ แมทกันได้โอเคค่ะ ใส่ไปงานแต่งงานเลี้ยงก็โดดเด่นมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ใช้ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ